สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้พาย่านะคะ มาเที่ยว วัดถ้ำผาแด่นนะคะ ก็มาถึงได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ ผ่านมา2 ด่านแล้วนะคะทำบุญ
ไม่ได้จะนอนเหรียญแต่ นอนเหรียญ
โอ้สวยมากเลยนะคะ
นอนอยู่ละเด้บ่ได้เข้าไปแล้วเนาะมีเหรียญบ่ อยากจะช่วยอยากถูกหวยอย่างนี้
นี่ไงแม่มเหรียญอยู่ข้างล่าง มีเหรียญอยู่ข้างล่างอยู่ เหรียญอยู่ข้างล่างก็มี มีนะเหรียญอยู่ข้างล่างน่ะ
มีอยู่มีเหรียญเจ้าของอยู่
บ่หลายสิเนาะ แลกบ่ได้บ่ ที่เหรียญ10ไป
โยนโลด
โอ้ย่าบอกว่ามีแต่เหรียญ10นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับย่าน่ะล่ะย่าสิใส่เหรียญใดกะแล้วแต่ ศรัทธาทำบุญ
เบี้ยอย่าไปใกล้เลยเบี้ย มันสิเงือบลงหั่น ยืนก็ได้
โอ้
โอ้ หายโรค
หายโรคนะคะหายโรค
สุดยอดสุดยอดเทื่อเดียวรู้เรื่อง
หายโรคร่ำรวยนะคะทีนี้ อ้าว บ่ร่ำบ่รวยบ่บัดนี้ไม่โดนเลย ร่ำรวยไม่โดนนะคะโยน 2 รอบ
หายโรค ดีแล้วหายโรคไม่ร่ำรวยไม่เป็นไร
หายโรค
ขอให้นัก ไปไกลๆว่าเบิกเอาที่ถ่ายดู
โอ้โธ ความรักว่าสั่น
โยนอยู่เจ้าปะอ่อน
เฮ้อ
ปะอ่อนจะมาโยนอยู่
ให้คอยโยนบ่คอยหาเหรียญก่อนเด้อ คอยหาเหรียญก่อนอีเบะโยนถือจักเหรียญละแม่
เดือนเดียว
เบิดไปจักเหรียญเหรอ
เบิด ทำบุญหา
บ่
15พุ่นแล้วเราเห็นเดียวคิดว่า
บ่
มึงสิโยนถึง
ถูกหวย
โยนแล้วนะคะไม่ผ่านเลยป้าออนไม่ผ่านเลย
พอแล้วปะมาเอามาพอแล้ว
โอ้เป็นงามหลาย
ไปญา มามา
ไปพุ่นมาดิไปทางพุ่น
มาเด้อมาเด้อ โอ้อีแม่เรา อีแม่เราย่นหายโรคหายภัยเด้
เมื่อใส่ สุดอันนี้สุดแล้วคือหมองนี่พระธรรมผาแดนนี่ อะไรก็ นี่แหละหมองนี้แหละสุดนี่สุดของทำผาแดนแล้ว นี่แล้ว แล้วสิไปหมองฝุ่นเขาต้องยัวๆทั้งหมดปะกลับไปหมองเก่า
ไป
มันงามเนาะ
งามละเนาะ
วัดมัน
คอยลงได้คอยลงได้ ห้ามเด็ดนะ อย่าไปเด็ดได้แม่เอ้ย เออ เพิ่นห้ามเด็ดละเฮาก็บ่ต้องเด็ด ระวังมืนเด้อ ลอดใต้ท้อง องค์ปู่อีกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นห้ององค์ปู่หยังก่อหึคุณแม่มานี่ เจ็ดเสียนบ่แม่นบ่
มันเป็นยังคือแบบนี้ละ เข้าไปกันทางใด ไปทางนี้ ไปเบิ่งที่มันมีอย่างที่เอาเป็นโป่งของคุณพูด
สวยงามมากเลยนะคะคุณ FC
ปวด เดินมาเราจะเดินมาที่หลัง ไม่ได้แวะทำให้ร้านเห็นเบิ่ง หลายบาทเป็นภาพเป็นภาพ ไปตามบันได เออนั่งละ งามเนาะ
น้ำเพิ่นเปิดนี่แหละมันกระพุ่งขึ้นมาใส่หม่องยางระวังมือเด้อ
ทางเย็นอยู่ คือไปถูก พอมัว
ผู้คนหลากหลายนะคะก็ มาเที่ยวเหมือนกับพวกเรานะคะ สวยงามมากๆเลย
นั่งอยู่บ่นะก็มู
ย่าเข้าไปถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
โอ้นั่งไปเด้อ
ถ่ายรูปตรงกับยอด
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่งก่อนเพิ่นถ่ายก่อน
เนี่ย
ได้ยอด
ยอดพระเจดีย์เนี่ย นั่งก่อนก็ได้ย่าเหนื่อยนะ
ต่อคิว
นั่งก่อนเนี่ยนะ
ย้ายมานั่งก่อนให้เพิ่นถ่ายก่อน
นั่งลงนี่น้ำน้องแหม่มเนี่ยแม่
นั่นเด้เลย
ก็นั่งพักสักก่อนนั่นน่ะจะให้ไปถ่ายนั่น
เออ
เป็นบ่อนั่นมาฮอดก็ต้องถ่ายนั่น ฮอดแล้วเพิ่นว่าวัดถ้ำผาแด่นสกลนคร นะคะตรงนี้นะคะ
อันนั้นทำไปอีกเนื้ออัน ไป
จังใดแม่มาเที่ยว
ธรรมดา
คักบ่ในม่วนบ่แม่
พาพ่อคุณยายก็ขึ้นมาสิแล้ว
คุณยายก็มาเที่ยว
เออ
ก็หลังจากกินน้ำอิ่มแล้วนะคะน้ำเย็นๆนะคะนี่ค่ะ
ไปเขาจะเดินต่อ
อิ่มแล้ว
ซื้อน้ำแข็งเปล่ามาแก้วหนึ่งนะคะ 5 บาทอันนี้ป้าออนก็ซื้อมาจากเซเว่นแล้วนะคะเป็นเป๊ปซี่นะคะ
เอ๊ะไปถ่ายรูปมา ไปถ่ายรูปแล้วก็ย่าง
กินแล้วก็สดชื่นแล้วย่าพาก็พร้อมที่จะไปถ่ายรูปแล้วเพราะว่ามาถึงแล้วมาถึงจริงๆนะคะคุณ
ลง
FC นี่ค่ะ ใจกลางเลยนะคะคุณ FC ใจกลางเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ พาคุณย่าพานะคะ มาทัวร์มาเที่ยวนะคะ ที่วัดนะคะ ถ้ำ ผาแด่นนะคะ ครั้งแรกครั้งแรก น้ำตกสวยงามมากๆเลย
ก็บ่ยอมลุกเนี่ยค่ะท่าน เปียกไป น้ำ